สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับนี่กลับมาพบกับช่อง BJM วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสนะครับ สุขสันต์วันคริสต์มาสทุกคนด้วยนะครับ เออเนาะใครทำอะไรขอให้รวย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 นะครับ วันนี้ผมมา live reaction กับคลิป Five Nights at Freddy เนาะคือวันนี้แบบผมไปเจอคลิปนี้มานะครับ เป็นคลิปภาค Five Nights ไม่ Five Nights Freddy ภาคเก้านะเป็นภาคใหม่ Spooky Beast นั่นเองนะครับ มันจะมาปะทะกันมาดูกันมันจะเป็นไงนี่เป็นคลิปเมื่อประมาณกี่ชั่วโมงนะ ประมาณยี่สิบชั่วโมงที่แล้วเองนะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าจะเป็นยังไงไป เปิดมาถึงก็ฟ้าผ่า เอ้ย ล็อกซี่ อือมาถึงล็อกซี่วิ่งหนีอะไรไม่รู้ อืม Twisted Foxy เอ๊ะเดี๋ยวนะ นี่มันแฟนต้าเหรอ ฟ็อกซี่ Twisted Foxy แฟนต้านะท่านผู้ชม โอ้อย่างฮาเสียบโดนตบร่วงคลิปนี้น่าจะยาวนะเอาเป็นว่าผมไม่ได้เอาถึงครึ่งชั่วโมงหรอกนะ จะแบ่งเป็น part ๆไปอยากอยากดูก็อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆ อันนี้พวกหุ่นใหม่ทั้งหลาย นี่ไงเป็นเกี่ยวกับแฟนต้านะ ไอ้พวก Twisted อะยามว่าไงยามแบบเหมือนปลุกพวกเฟรดดี้ขึ้นมานะอ๋อไม่ได้ปลุก อืม แฟนต้าเฟรดดี้แล้วกันนะ เฟรดดี้น่าจะเป็นรสส้ม อืม อันนี้แกมร็อกเฟรดดี้มาแล้ว มาไง เอาชนประตูเข้ามา แฟนต้าเฟรดดี้เป็นรสส้มนะเฟรดดี้เนี่ย ฟ็อกซี่น่าจะเป็นรสน้ำแดงครับ หรือไม่ก็สตรอเบอรี่แหละทำไมอุ้ยเอาขวานโอ้โหจามจามโอ้โหโอ้โหโอ้โหฟันฟัน ดีดนิ้วทีเดียว โอ้โห เฟรดดี้ทานอสแน่นอน เฟรดดี้ไม่เป็นไรด้วยท่านผู้ชม เอาว่ะเดี๋ยวผมเปิดเสียงเกมจะได้ เอ้ยเปิดเสียงนี่จะได้ได้ยินกัน ไปและหนีหนียังไง โอ้โห เอาอันนี้มากั้น ไม่คิดว่ามันจะรอดนะครับ เจ้าเฟรดดี้เกมร็อก เดี๋ยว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 นั่นปืนอะไรนะครับผู้ชม ปืนอะไร ลูกซองโห เฟรดดี้มีลูกซอง อย่างนี้ มาได้ไง ระเบิดก็มา โอ้ยเฟรดดี้ภาคใหม่มาได้มี โอ้โห สุดยอดอะเอาแขนขาดไปแล้วเหรอ โดนแฉลงฟาดแขนขาดเหรอยัง เออเดี๋ยวขยายมุมกล้องแป๊บอ่ะประมาณนี้ เอานั่นแหละ ล็อกซันวูฟเรียบร้อยแล้วแขนขาด แล้วก็หัวหลุดไปแล้ว โดยตะขอฟ็อกซี่ เรียบร้อย อ้าวกระสุนหมด shotgun หมดเรียบร้อยโดนต่อย โอ้ยเฟรดดี้โหดเฟรดดี้ต่อยทีขาครึ่งตัวเลย แล้วอันนี้อะไรอีกล่ะ ชิก้าน่าจะเป็นรสมะนาวบอนนี่รสอะไรรสองุ่น โอ้โหไอเคมีปืน ปืนรัวโอ้โหมันมีปืน สุดยอดอะ มามีปืนได้ไงวะท่านผู้ชม เรารสสับปะรดชิก้ารสสับปะรด นึกว่ารสไอ้นี่มะนาวถูก แผงไฟถูกปิดนะผู้ชม พวกหุ่นก็ไม่ทำงานไงอะ ฟ็อกซี่ <laughs> อ้าวโหอย่างฮาจบไปแล้วนะคือผมฮาตรงเนี้ยเนี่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 ย แบบต่อยทีเดียวตัวขาครึ่งอ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะ ตรงเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู สักครู่ ตรงนี้แหละมาแล้ว นี่ไงนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยต่อยขาครึ่งไปเลยนะขาครึ่งตัวเลยอย่างฮา งั้นงั้นเราก็มาดูอันนี้กันเลยดีกว่าเมื่อกี้น่าจะเป็นวิทเลตปะทะ Glamrock นะแต่เป็นวิทเลตแฟนต้าเอออันนี้น่าจะเป็น อ่าอะไรอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะนี่น่าจะเป็นทวิสเต็ดปะทะ ที่เป็นน่าจะมาจากในน้ำนะครับเพราะมันมีสาหร่ายอะไรพันด้วย ทวิสเต็ดฟ็อกซี่กับทวิสเต็ดบอนนี่ยังไง เจอกับทวิสเต็ด มาดิเจอกับ ฟ็อกซี่ ในทะเล อ้าวเฮ้ยโอ้ตะขอหลุด โอ้โหและตะขอใหญ่กว่าเดิม ยังไงโอ้โหอยู่กันครบเลยแต่ละตัว ยังไง โอ้ย โอ้ ปลุกแต่ละตัวขึ้นมาท่านผู้ชม ยังไง จะเอาเหรอเฟรดดี้บอกเอาเหรอเออโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยเออบอนนี่แขนขาดอะแขนที่ขาดนี่จากสายไฟเป็นสาหร่าย โอ้ยโดนต่อย ต่อยรัวท่านผู้ชม เอาว่ะน่าจะมันอยู่ โอ้ย ทวิสเต็ดเฟรดดี้มาโดนต่อยรัวๆว่าท่านผู้ชมน่าจะรำคาญกล้องผมนะงั้นเดี๋ยวผมปิดกล้องไปแล้วกัน เออค่อยค่อยเห็นขึ้นเยอะเนาะ เออไม่เห็นหน้าผมอะ ดีดนิ้วทวิสเต็ดโกลเด้นเฟรดดี้ดีดนิ้วทำไมเกิดอะไรขึ้น ดีดนิ้วอีกทีนึงทำไมเกิดอะไรขึ้น ดีดมาเจอ บอนนี่อ่ะ ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่แบบตะขอหลุดท่านผู้ชม วูฟวูฟอันนี้วูฟ วูฟเจอชิก้า เฟรดดี้เจอกับทวิสเต็ดเฟรดดี้ มา แต่ละตัวนี้ไม่มีตานะสังเกต วิเตเลตโกเดนเฟรดี้ไม่ดิ เออทวิตเต็ดเออ โถผมก็พูดผิด มามามา เฮ้ยผมเพิ่งเห็นว่าตะขอของไอ้ฟ็อกซี่ที่มาจากทะเลสาบแบบมันเป็น หนวดคาเคนนะ หนวดปลาหมึกอ่ะ อ่าบอลทวิตเต็ดบอนนี่ตายไปแล้วเหรอ เออมาตายไปแล้วจริงๆด้วย โอ้ยเรียบร้อยบอนนี่จากทะเลสาบก็ตายแล้ว เหลือฟ็อกซี่จากทะเลสาบ โอ้โหโอ้โหเอาเอากระเด็น งงมากเลยท่านผู้ชมตอนที่ผมดูตอนนี้เนี่ย ค่อนข้างจะงงอยู่ โอ้โหมัน ฟ็อกซี่เอาอะ หัวขาดอะตบหัวขาด เรียบร้อย น่าจะไม่เหลือแล้วเหลือแต่ ทวิตเต็ด ไม่ใช่ทวิตเต็ดเลย อะไรนะทวิตเต็ดเออทวิตเต็ดนั่นแหละโกลเด้นเฟรดี้ เรียบร้อยเจอปืนกลตายอ่ะเฮ้ยอย่างฮาว่ะท่านผู้ชมอย่างงงด้วย เอออันนี้อะไร เอาเฮ้ยโฆษณามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมแป๊บแป๊บหนึ่งโอเคท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้วมาแล้วเมื่อกี้โฆษณา อันนี้อะไรอ่ะ เบนดี้เหรอเบนดี้เจอกับเกมร็อก โอ้ยผมไม่ค่อยเล่นเกมเท่าไหร่นะเกมเบนดี้เนี่ย อันนี้อะไรยังไง มาเกมร็อกเฟรดี้กับมอนตี้ นี่ตัวอะไร <laughs> ผมจะเอาจริงๆผมไม่เคยดูเท่าไหร่อันนี้เบนดี้ป่ะน่าจะเป็นเบนดี้นะครับร่างร่างหมึก มาแล้วมาแล้วอันนี้น่าจะเป็นลูกกระจอก โอ้โหโดนเตะกระเด็น <laughs> เรียบร้อยโดยเกมล็อกเฟรดี้เตะกระเด็นเลย อันนี้จำอะไรได้ทำไมไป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 อย่างเงี้ย เจอมอนตี้ก็น่าจะร่วงนะผมว่า กรงเล็บมอนตี้ ผมว่าแม่งโดนตบร่วง นั่นไงเรียบร้อยจริงๆด้วย ยังไงต่อ เบนดี้บอก ไม่ทำไมนี่ไม่ล่ะ ทำไมมอนตี้ยอม แพ้ เฮ้ยตลกดีท่านผู้ชม มามามาแล้วพวกล็อกซันวูอ่ะกับเกมร็อกชิกา ไม่มาด้วยเหรอ เอ้ยหรือมาอ๋อไม่มา นี่ตัวอะไรเนี่ย ผมไม่ค่อยดูไงผมก็เลยไม่รู้ เอ้ยมาแล้ว เออเออเรียบร้อยเออเออเรียบร้อย เออเรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง ใครบันปลาวะท่านผู้ชมปลาใส่ ใครปาวะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวดู ใครปา นี่อะไร อันนี้น้องหมาเนี่ยเลยไอ้น้องหมา ชื่ออะไรนะจำไม่ได้เหมือนกัน มีปืนด้วย เอ้ยน้องหมาใส่หน้ากากเบนดี้ร่างธรรมดา เรียบร้อยแกมล็อกเฟรดดี้หนึ่งดอกด้วยปืน เฮ้ยส่งเลยมานี่ เรียบร้อย โดนหมึกดูดเข้าไปแล้ว เกมล็อกเฟรดดี้ไปแล้วหนึ่งเหลืออีกตัวเดียว ชูนิ้วกลางด้วยเอาเบนดี้มีการชูนิ้วกลางด้วยท่านผู้ชม เอ้ยเอาว่ะท่านผู้ชม สุดยอดมางั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่าเมื่อกี้น่าจะเป็นเกมร็อกปะทะเมนดี้นะอันนี้มาต่อกันมาดูกันอะไร อันนี้ Sister Location ปะทะปะทะอะไร Sister Location ปะทะภาคหกในแบบ Withered ท่านผู้ชม ในแบบภาคหก Withered นะ ดูอย่างนี้ผมก็รู้แล้วนะครับ มันจะสู้ได้เหรอไอ้พวก Withered อะ เอออะไร อะไร มาแล้วทำไม โอ้ยโดนเหยียบเท้าทีนี้ อ่ะมันไม่ใช่ Twisted ท่านผู้ชมมันไม่ใช่ Withered มัน
My friend, you have been terrible.
มัน พูดอะไรอ่ะ มันเกือบจะเป็น Withered นะ แต่มันยังไม่ขนาดนั้นมันยังไม่ถึงขั้น Withered มันนะครับมันแค่เก่านิดเดียว วอลโลล่าบอกเอ้เชิญ เรียบร้อย ต่อยฟันทามเฟรดดี้ไป ฟันทามฟ็อกซี่บอกยังไง อะไรอยู่ข้างบน หมูหมู อุดอุดเอ้ยมาแล้ว มาว่ะท่านผู้ชม กระโดดขี่คอแฮปปี้ฟ็อก เรียบร้อยหักคอ อือหือ โอ้ยหมูหมูต่อยรัว อือหือฟันทามฟ็อกซี่บอกโอ้ยเรียบร้อยตาหลุดหูหลุดแล้ว อือหือ อืมเออกระแทกกระแทก ยังรอดอยู่นะ จะรอดได้อีกนานแค่ไหน เรียบร้อยเบบี้ โดนอะไร อ๋อโดนไอ้นี่ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้ฮิปโปไหมอืม นี่ชื่ออะไรพิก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 อะไรเนี่ย Happy Elephant อืมตัวนั้น Happy Elephant เรียบร้อยไปแล้ว เรียบร้อยไปแล้วจริงหรือเปล่า อันนี้ตัวอะไรอ่ะท่านผู้ชม นี่ผมไม่รู้นะชื่อ ไม่ค่อยดูภาคหกเท่าไหร่ไม่ค่อยเล่นภาคหกด้วยไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบหุ่นภาคหกนะครับมันไม่ควรจะมาอยู่ในเกมนี้ด้วยซ้ำ ยังไงอ่ะ โดนจับตัวไว้แฮปปี้ฟ็อกจับตัวเรียบร้อยฮิปโปต่อยหน้า เละ เรียบร้อย อ่ะแล้วทำไมไม่มีบอลบอลอ่ะฟันทำเฟดดี้ บอลบอลหายไปไหน อ้าวเฮ้ยเรียบร้อย มามาเอาโอ้โหอะไรน่ะ บอลโลล่าเหรอของฟันทามฟ็อกซี่ ยังไง โลเรียบร้อย ตายบอลโลล่าตายยัง ตายแล้ว โอ้โหแบบเมื่อกี้มันก็มันอยู่นะท่านผู้ชม แต่เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แต่ชอบอันนี้มากเลยอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวผมย้อนให้ดูอันเนี้ยเป็นแฟนต้านะครับ เออเนาะไม่ว่าจะแบบคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ อืมเนาะแล้วก็สุขสันต์วันคริสต์มาสอีกทีหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าจากคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อน สวัสดี บ๊ายบาย